ไหนมอเตอร์เวย์ที่เราจะขึ้นนู่นอยู่ข้างบนนู่น
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราเริ่มบันทึกภาพกันตั้งแต่ปนคลองไผ่นะ ข้างบนที่เห็นนี่คือทางด่วนนะครับ มอเตอร์เวย์ M6 วันนี้เราจะไปทัวร์กัน จะไปทัวร์ M6 นะครับ
ก็ร้านข้าว
ซึ่งอันนี้ก็คือจากปากทางคลองไผ่นะครับ จากปากทางคลองไผ่ วันนี้เราก็มากันแบบ Family Tour นะครับ ฮัลโหล นะครับเด็กขับรถแล้วก็มีใครบ้างเด็กๆพาเด็กๆ แต่ว่าจริงๆเที่ยวนี้ต้นเรื่องนะครับ
เย็น
มาจากคนนี้
เด็กน้อยเด็ก
ไม่ต้นเรื่องมาจากคนนี้
คุณยายนะ อ้าวเหรอ
อ่าอยากไปอยากไป
อ๋อแย่งกันใหญ่แย่งกันใหญ่ อยากไป
อ่า
เราชอบของฟรี
ก็บ้านอยู่ อ่าบ้านอยู่แค่นี้เองนะครับ แต่ว่า
อยากเห็น
เขาก็เขาก็วิ่งข้ามเราไปข้ามเรามาแต่เรายังไม่เคยขึ้นเลย
เลยปวดหัวตุ๊บๆเลย
มันเป็นทางด่วนที่ยังไม่ได้เปิดเต็ม เป็นเส้นบางปะอินโคราชอะเนาะ
ตั้งแต่
วันนี้วันสุดท้ายของอะไรนะฟ้า วันนี้มัน
ไม่ได้
วันแรก
สุดท้ายที่เปิดช่วง
เออ
อะไรอ่ะ
สงกรานต์ให้วิ่งฟรีค่ะ
อ๋อ เขายังไม่ได้เปิดใช้นะแต่ว่า
ยังไม่ได้เปิดใช้ปกติ
แต่ว่าช่วงเทศกาลเขาก็เอามาช่วยระบายรถ
ใช่
ขาเข้าขาออกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้น เดี๋ยวไปดูกันว่ามันเริ่มตรงไหนแล้วเราจะไปลงตรงไหนกันยังไม่รู้เลยนะวันเนี้ย ก็ไปกันเรื่อยๆแล้วกันนะครับประเด็นครับ จัดไปครับอ่าอันดับแรกก็ต้องวนรถนะครับ บ้านอยู่ฝั่งซ้ายบ้านอยู่ฝั่งเขื่อนลำตะคองก็ต้องไปวนรถ เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปขึ้น ซึ่งจุดขึ้นเนี่ยน่าจะอยู่ในเขตอำเภอปากช่อง
รถค้างขาว
นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันเข้าทางไหนออกทางไหนกัน
รถตู้ค้างขาว
อ่า
และจะเห็นวิวอะไรสวยๆแบบที่เขาถ่ายมาให้เราดูบ้างไหมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่อง
มีคันนึงด้วยค่ะแม่
อ๋อ
อย่า
เอากลับได้ไหมไม่ได้ ยาวแล้วครับ ตอนนี้เทศกาลนะ เป็นวันที่สิบเป็นวันที่สิบแปดเมษายน ก็ยังเป็นช่วงที่เขาปิดกั้นช่องจราจรบางช่องเพื่อการอำนวยความสะดวกให้รถ
อะไรมันจะเยอะขนาด
กลับ
อ่านว่าอะไรเนี่ย
นั้น
กรุงเทพนะครับ จากคลองไผ่มานะครับ ก็ จุดกลับรถ ที่เป็นยูเทิร์นกลางถนนนี้ปิดหมดเลย ก็จะมาต้องใช้การกลับรถ ใต้สะพาน เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เขา เขาใช้จุดกลับรถแบบใต้สะพานคลองเล็กๆกันเยอะนะครับ
จะไปจน
สังเกตเห็นแล้ว
แม่แม่
รู้สึกดี
ฮะ
เพราะว่าไม่ต้องไม่ต้องใช้งบเยอะเหมือนเกือกม้า
มืดไหม
แล้วก็อย่างรถที่ใช้ทั่วไปอย่างรถเก๋งรถกระบะอะไรเงี้ยก็กลับรถได้ง่ายได้ใกล้ ส่วนรถใหญ่ก็ ไปใช้ตัว เกือกม้ากันเอา นี่นี่มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ ทางเข้ามันจะไม่เวอร์วังอลังเท่าไหร่นะ อาจจะต้องสังเกตยากนิดนึงอ่ะพอพอเห็นปุ๊บก็ถึงเลยนะอเด่นนะตรงนี้นะ ความสูงนะครับ สองจุดสอง เมตรนะครับ อย่าเกินนะครับ เวลาลงก็ ก็ดูนิดนึงเรื่องความสูงความกว้าง เพราะว่ามีนี่มีราวเหล็กนี่ราวเหล็กเอียงเขาเขาดัดหรือมันเอียงเองโหรอยเพียบ
เออ
<laughs> รอยเพียบ
สะพานตรงนี้
เนี่ยตรงนี้มันมันติดคลองนะติดคลองนั้นมันก็จะมีน้ำ
มันเป็นทางน้ำเลยแหละ
เออ
น้ำเอ่อลงมาตลอดอะ ถ้าช่วงฤดูฝนนี่น้ำจากคลองข้างหน้าเห็นไหมครับคลองข้างหน้าเนี่ยมันจะเอ่อขึ้นมาที่ถนนเลย
หน้าหน้าฝน
หลังฝนตกไม่ควรใช้
ก็มีลุ้นเหมือนกันเออ เออหลังฝนตกหลังฝนตกหลังฝนตกก็พิจารณาการใช้ด้วยนะครับถ้า จุ่มหัวฝั่งโน้นไปแล้วเห็นเห็นน้ำไหลๆหลากๆนี่ก็เว้นไว้หน่อยก็ดี อ่ะตอนนี้เรากลับรถแหละเรากำลังมุ่งหน้าไปทางปากช่องนะครับหรือว่าทางลงไปกรุงเทพนั่นเองนะครับ นี่นะครับมอเตอร์เวย์ M6 นะถ้ามาจากโคราชนะครับ พอมาถึงถึงคลองไผ่ช่วงจะถึงเขื่อนลำตะคองเนี่ย มันจะมันจะเบี่ยงออกจากทางหลักไปนะครับเป็นจุด เป็นจุดแยก จากถนนมิตรภาพเดิม เห็นข้างล่างมาตลอดเลย เดี๋ยววันนี้ไปดูข้างบนกันนะคร
ออกนอกเส้นจราจัร
บ
หวังว่าเขาคงจะแบบไม่ปิดแบบเลนออกแต่ว่า
เปิดดูนะ
เปิดเลนขากลับอะไรโยกันเลย
ดูซิมีรถจากฝั่งโน้นมาไหมดูซิดูซิ ทำไมมันเงียบแท้ มีแต่รถขาออกลงกรุงเทพไปนะครับ
แม้แต่ ขา
ไหนล่ะ
ขาลงก็ มันก็รถประปรายเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับมันช่วงเวลามันไม่ไม่ได้
ใจไม่ดี
อันนี้ย้ายว่าปูนจะกระสอบเนี่ย
ไม่รู้ <laughs> ร้อยหนึ่งพอไหม
<laughs>
เอ้ย
กระสอบหนึ่งได้สองกระบะ
เนาะ
เสาหนึ่งนี่จะกี่กระบะยายโอ
ถ้า
เป็นเว้้ย
ถ้า ถ้าผสมตามสูตรนะ คิวหนึ่งใช่ปูน เอ่อใช่ปูนหก
พอค่าปูนนี่ก็รวยเนาะ ไอ้ทรายก็จะเอามาจากไหนไอ้ปูนก็มาจากไหนกันเออ
หกกระสอบเจ็ดกระสอบ
อ้าวยังไงครับรู้สึกว่าจะ
เออพวกใหญ่ไปเขาใหญ่ก็ไปทางเงี้ย
มี barrier สีส้มนะ
ไม่เขาแค่แบ่งช่อง
อ๋อ
ไอ้นี่เฉยแบ่งช่องทางเฉย
ทางเฉย
อ่าครับลองดูนะครับ
ของผู้หญิงจะมีเท่า
คนขับเริ่มมองซ้ายมองขวา มองหน้ามองหลังแล้วครับ หาเหลี่ยมหาเหลี่ยมเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้เข้าได้ไหม
ๆเข้าได้ไหม
จะได้ขึ้นไหมวันนี้นะครับยังเรายังไม่รู้นะเนี่ยว่าจะได้ขึ้นหรือเปล่าวัดดวงล้วนๆ
ผู้หญิง
โอ้ยคุณข้างหลังเขาโล่งมากเลย
นี่เราจะกลับรถนะครับก็มันจะมีทางแยกซ้ายไปวังน้ำเขียวนะตามป้าย แต่ว่าเราก็เราเราจะใช้สะพานที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเพื่อกลับรถเฉยๆนะครับ
เอ๊ะกว่า จะถึงวังน้ำคงน้ำเขียว
แยกซ้ายไปยูเทิร์นสองทีอ่ะข้ามไปลงอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็กลับรถมาเพื่อที่จะเข้าไป
เดี๋ยวไปรีสอร์ทที่จะทำงานไปทางนี้ได้
มุ่งหน้า มุ่งหน้าสีคิ้วมุ่งหน้านครราชสีมาต่อไปนะครับ
ได้เนี่ยเลี้ยวไปทางนี้เลย
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
อ๋อมันเฉียงนะตรงนี้มันตัดเฉียง
ใช่ มันจะมีช่วงนี้แหละที่มันมันจะมีบางช่วงที่หลบถนนไงไม่ได้แบบ
โอ้เยอะเลยครับจากช่วงนี้จากปากช่องไปนี่ มันจะมันจะตัดภูเขาไปหลายช่วงเลยแหละ
ใช่
ได้ขึ้นเฉย
ตอนนี้เราก็กลับรถมุ่งหน้าโคราชแล้วนะครับ ตอนนี้ประเด็นก็คือว่า เขายังเปิดให้วิ่งอยู่ไหม สำหรับ M หก ที่วิ่งจากกรุงเทพออกไปอีสานนะ ก็ถ้าใครหิวก่อนที่จะขึ้นด่วนก็
นี่นี่นี่มีคนชิดซ้ายแล้ว
ซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นร้านอาหารนะร้านไก่ย่งไก่ย่างอะไรก็อยู่แถวเนี้ย เอาละครับ รุระทึกรุระทึก
เราจะมีเพื่อนไปไหม
ทำทะลำนี่เจอป้ายน้ำเงิน ลูกศรเบี่ยงซ้าย ทำทะลำ
จ๋าเจ็
เปิดไหมเปิด
บ
ไม่บังป้ายก็น่าจะเปิด
ไม่บังป้ายนะเออ เฮ้ย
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 ปิดอ่ะ
ปิดไปแล้วครับ
อ่า
สิบเอ็ดถึงสิบสี่ครับ ขาออกให้สิบเอ็ดถึงสิบสี่ครับดูครับ
เฮ้ย โอ้ย
แทมแทมเรียบร้อย
โอ้ย
ตื้อดึง
ได้ขึ้นแล้วค่ะทุกคน
อ่าไม่ได้ขึ้นแล้ว
ได้ขึ้นไหมอ่ะ
ไม่ได้ขึ้น
ไม่ได้ขึ้น ไปไหนไปไหนต่อ เซ็ง ใครเช็คข่าวใครเช็คข่าว
เขาเขาเขา
ไม่กิน
ไม่แต่ในนั้นมันบอกสิบเอ็ดถึงสิบแปดไงมันไม่ได้บอกขาเข้าขาออกนะ
อยากเข้า
ลางสังหรณ์ถูกจริงด้วย
อยาก
ฟาวครับฟาวครับนู่นครับ
อามองไปไกลๆก่อน
ว่าโน่นเนี่ย
อยาก
เดี๋ยวเข้า
อ่ะ
ไปกับแม่เข้า
กำลังกำลังเข้าเดี๋ยว
อ่ะ
ครับผม
เอาไง
เมื่อกี้กำลังจะหยิบโทรศัพท์มาถ่ายแล้ว
เพราะอะไรไปขึ้นขาออกไหมโอ้แต่
เหรอ
ฮะ
ขาออกเราก็ต้องไอ้นี่เลยนะแต่ว่าไหนๆเราก็มาแล้วนะ แต่ขาออกก็อาจจะแบบเห็นเขื่อนไม่ชัดเท่าไหร่
ขาออกไปขึ้นที่ไหนอ่ะ
ก็สีคิ้ว
สีคิ้วได้ใช่ไหม
ใช่ช่วง ช่วงขนส่งอ่ะ
ถ้าไปสีคิ้วมาก็มาหาอะไรกินที่ปากช่อง
ใช่
เออ
ขับรถออฟกอล์ฟเออ
ได้อยู่นะ เออได้อยู่นะได้อยู่นะ คนขับไปครับ
ก็ ไหนๆก็หยุดแล้วนะ
อ่า
เออ
ไม่สรุปว่าไม่มีใครห้ามใครไปลุย
รถสายไปไสยภูมิ
แม่จ๋า
เลี้ยวต้องมาขึ้นตรงสีคิ้วนะครับตอนนี้เราจะเลี้ยวซ้ายไปชัยภูมิ เพื่อที่จะวิ่ง ยังขึ้นอยู่เราจะขึ้นให้ได้วันนี้ ภารกิจเราจะพิชิตให้ได้นะครับในเมื่อไม่ให้ขึ้นขาออกเราก็จะขึ้นขาเข้า วนหน่อยก็ช่างมัน โอเคนี่ป้ายชัยภูมินะครับเลี้ยวซ้ายเป็นบายพาสที่สายอีสานน่าจะรู้จักกันดี มันก็จะแยกไป ซ้ายไปชัยภูมิถ้าจะไปบุรีรัมย์ก็แยกตรงนี้เหมือนกันอีสานเหนืออีสานใต้อีสานกลางเนี่ยมันจะแบ่งรถที่แน่นๆรถที่แน่นๆมาจากกรุงเทพจากสระบุรีเนี่ยก็จะมากระจายตัวกันตรงนี้นะครับ
แยกซ้ายแยกขวา
แล้วก็ ในมุมกลับกันขากลับก็จะมากระจุกตัวกันตรงนี้แหละครับเป็นจุดรวมทุกคันต้องผ่าน
น้ำ
สะพานอะไรทับมา
มา
เออ
จำได้ไหมใหญ่
ทางมาทางมา
งงไหมเนี่ย
นี่จะไปทางไหนกันอีกนี่
ไปทางทางจะไปชัยภูมิ
อ่า
ทางแถวแถวขนส่งสีคิ้วมันจะมีทางให้ขึ้น มันจะเป็นทางขึ้นทางลง
เออ
เขาจะมีเป็นจุดๆเพราะว่าเราจะเลือกลงไม่ได้โอ้นี่ย้ายนนตอหม้อรถไฟขึ้นแล้ว
เออเออเห็นไหม
รถไฟความเร็วสูง
เออ
โอ้บ้านเรามีแต่ของก่อสร้าง
ข้ามหัวเราไปหมดเลย
ใช่ทั้งรถไฟคู่ขนาน
มันจะ
อืม
รถไฟความเร็วสูง แล้วก็มอเตอร์เวย์
อ่านี่
สารปีเลย
เจอป้ายแล้วอีกสามกิโลนะครับถึงมอเตอร์เวย์
สารปี
เอ็ ม หก
จะได้ลุ้นอีกรอบแล้ว
นั่นเห็นไหมครับเห็นสะพานสะพานที่ขวางข้างหน้าอยู่เนี่ย
เริ่มมีความหวัง
อันเนี้ยแน่นอนแล้ว เอ็ ม หก เอ็ ม หก แล้วเราก็เห็นรถวิ่งแล้วด้วยนี่ผ่านไปแล้วหนึ่งคัน
ว้ายรอดรอด
ค่อนข้างจะมั่นใจนะครับแต่ว่าเราน่าจะต้องกลับรถมานะ กลับรถมาเพื่อไปใช้ทางขึ้น
อ๋อนั่นไงนั่นไงป้ายมันให้กลับรถอยู่ป้ายป้ายสีเงิน
อ่าใช่ใช่ นะครับ
ว้ายได้ยิน
นี่แหละเราจะขึ้นขึ้นไปวิ่งบนนี้ แต่อันดับแรกเราต้องกลับรถก่อนนะครับนะครับ
อันเนี้ยมันตรงที่เรามาลงครั้งแรกจำได้ไหมพ่อที่เราอ้อมงงๆกันอ่ะ
อันนี้
อ่าฮะ
เอออันเนี้ย
อันนี้ต้องอาศัยประสบการณ์จากคนคนมาแล้วนะครับอันนี้ซ้ายมือจะมีอันหนึ่งนะ นี่นะครับเหมือนกับ
เออแต่เขาไม่ให้ไป
ยังยังไม่เสร็จนะครับตัวนี้เหมือนจะเป็นทางต่อไว้อ่ายังทำไม่เสร็จแต่ว่าที่จะเข้าจริงๆเนี่ยเป็นท่อนที่สองเนาะ
ไม่รู้มันจะเชื่อมต่ออะไรยังไงเนี่ย นู่นข้างหน้านู่น
ข้างหน้า นะครับอีกหนึ่งกิโล
อ๋อ
อ้าวนี่ครับเลี้ยวซ้ายเข้าไป
แทมทาลาแลมแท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 
เอ้ย
เฮ้
มเย้ ได้ขึ้นแล้ว
เขาไม่กั้นเราแล้ว
จะได้
นี่เด็กอยากขึ้นแล้วเด็กอยากขึ้น
กว่าจะได้ขึ้น
เนี่ยมันต้องเง
แล้ว
เอ้ยอ้อมไปก็อ้อมมาใช่ไหม
อ้อมประเทศ
โอ้นี่ถ้าเป็นกลางคืนก็ยังดีมีไฟถนนเนาะ
ใช่แต่ไฟเขา
อืม
ถี่ยิบอะ
น่านป้ายอยู่ข้างบนโน้นนะครับ
ไม่มีมืดไม่ต้องกลัวเลยอะ
รู้สึกอยากกลับรถหลายเที่ยวเนาะ
เออใช่มันอ้อมอ้อมไปก็อ้อมมาอ้อมขึ้นอ้อมลงอยู่นี่แหละ
อ้อมไปอ้อมมา
แค่วิ่งวนนี่ก็
หมดน้ำมันไปหลายขีด
หลายกิโลเมตรละ
นี่แหละ
ตอนที่เรา
โอ้กลับรถเลยยูเทิร์นเลย
อ่า
โอ้
โอ
วันนี้ยูเทิร์นจริงเนี่ย
้ยจะมีรถเตลิดลงทุ่งนู่นไหมล่ะ
เออยูเทิร์นเลยเนี่ย นี่ครับมาแล้วเห็นป้ายแล้วครับ
ไอ้
สระบุรีปากช่องชิดขวาไปเลย yes แล้วตอนนี้เราเข้าสู่
มอเตอร์เวย์
เข้ายังเข้าเลยใช่ไหม
เข้าแล้วนะ เข้าแล้วเข้าแล้ว
ใช่ครับ
เอ้ยมันต้องวนอีกทีป่ะวนซ้ายไปร่วมทางนู้นป่ะ
ใช่ เนี่ยมันวนมันวนแปดวนเก้าอยู่นี่นะ
ใช่ป่ะ เออ
เนี่ยก็เดี๋ยวอ้อมแล้วก็ขึ้น
วนกี่ทีเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้ผมจับทิศไม่ถูกแล้วครับ
งงเนาะ
<laughs> มีวนอีกรอบนึง
จริง
อ๋อยังยังมันเป็นทางเข้าอยู่ตอนนี้เป็นช่วงทางเข้านะครับ
งงว่ะ
นี่เป็นช่วงทางเข้า
ก็นำนำไปไหนไม่รู้เรื่อง
เออ
เออ
ปล่อยทิ้งไว้เลยแกเอ้ยไปส่งฉันเดินกลับบ้านไปถูก
แจ็คฉันไปทางไหนล่ะ
เชื่อไหมเดี๋ยวยายจะไปรอเราที่บ้าน
โอ้โหดูดิอ้อมไกลเนี่ยยายดูดิเนี่ยเรานึกถึงไอ้ที่เขาจะไปทำไอ้ทางอ้อมรถไฟอ่ะ
ใช่
เขาถึงต้องแบบ พื้นที่มันถึงกว้าง
กว่าจะทำได้จ้ะ
อ่านี่นี่นี่อันนี้ของจริง
รัศมีการโค้งกันเลย
อืม
นี
นี่ตอน่นี้เรา เจอจุดบรรจบ การเข้าสู่ ทางด่วน M6 แล้วครับนี่ของจริงโอ้โหตรง ตรงไปไม้บรรทัดเลยยายดูข้างหน้าหน่อยยาย
ตรง
อืม
เห็นบ่ ตรงแนวเลยนะ โอ้โห
รถโล่ง
โอ้โหโล่ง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 จริงโล่งจริง
หันหันหันหน้ามาเย่กันแล้ว
แม่ น้องก็อยากถ่าย
อ้าวทุกคน
เย้
เราเข้าถูก
ได้ขึ้นแล้ว
เนี่ยครับช่วงนี้เหมือนเขาเหมือนเขาตัด
เมื่อวานป้าวันที่ไปอุโมงค์นั่นน่ะ
เหมือนเขาตัดภูเขานะ
ถ่ายได้สองนาที
สองข้างทางก็จะเป็น
ทำไมนะมีแต่หิน
เป็นหน้าผา
น้องก็ถ่ายได้สอง
เจาะลงมามีแต่หินเลย แล้วก็จะมีรั้วเขียวนะครับกั้นเอาไว้ กันรถเล็กกันสัตว์กันคนเข้ามา นี่ยังมีหมาตายอยู่เลยเนี่ย ขนาดกันแล้วนะ <laughs> ยังมีหมามานอนตายอยู่
มาก็ยังเข้ามาได้เนาะ
ตรงนี้มีป้ายอะไรเอ่ย ห้ามหยุดรถสองช่องจราจรนะครับบนมอเตอร์เวย์ก็คือจะเป็นช่อง วิ่ง ด่วนๆเร็วๆกันอย่างเดียว เห็นอเด่นเห็นป้าย ป้ายบอกจำกัดความเร็วหรือยังครับ
ฮะ
ได้ไหมเขาเขามีแจ้งปะ
เมื่อกี้ไม่ได้มอง มีไหม
จุดบริการห้องน้ำอีกหนึ่งกิโลเมตร
อ๋อมีห้องน้ำให้เข้า
เออข้างในก็มี น่าจะสำหรับคนที่มาจากที่ไกลๆอะเนาะ ศูนย์บริการทางหลวงนะครับก็มีให้ด้วย
โอ้มีพระองค์ใหญ่ด้วยน่ะน้ำมองเห็นชัดไหมลูก
เนี่ยตรงนี้นี่ไงตรงนี้บ้านใหม่สำโรงซ้ายมือ
อ๋อนี่ยายที่ที่เองลอดใต้สะพานตรงบ้าน
และนี่ขวามือก็ทางไปไปบ้าน
อ๋อ
ใหม่นะ
อ่าบ้านใหม่ เนี่ยครับตรงนี้ครับ
แม่จ๋า
อ่า
ตอนนี้เนื้อต้องการตกแต่ง
นี่มีพระดงสีขาว
อ๋อเดี๋ยวค่อยทำลูกวันนี้เราดูก่อนนี่มีพระองค์ใหญ่
อ๋อศูนย์บริการก็จะอยู่แถวนี้เหรอ
บ้านนั่นแหละ
แต่เรายังไม่เห็นเลย
เลยแล้วไหม
น่า
เลยแล้ว
อ๋อยัง
จะซ้าย
นี่นี่นี่
ไม่ถึงอ๋อ
มือ
เลี้ยวซ้าย
สามร้อย
อ๋อตรงองค์พระนี่เหรอไม่ใช่สิ
จ๋าแต่ว่า
องค์พระนี่ยังไม่ใช่ศูนย์บริการ
สามร้อยเมตร
โน่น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 
อ๋อตรงเนี้ยนะ
น่ะ ใช่เหมือนเป็นชั่วคราวอ่ะ
ก็คือกางเต็นท์ไปก่อนนะตอนนี้นะ อ๋อนี่ศูนย์บริการอยู่ตรงนี้ครับ
เดี๋ยวตอนนี้เราดูก่อนเออนี่
เต็นท์เต็นท์สีส้มๆนี่เอง
ตอนนี้
นั่นนั่นเขาบ้าน
น่าจะเป็นศูนย์บริการชั่วคราวเนาะแต่ว่าเห็นมีกั้นรั้วเอาไว้ตรงแนวป่าเนี่ยคิดว่าอนาคตน่าจะ
ศิลา
น่าจะทำเป็นจุดใหญ่แล้วจะมีปั๊มน้ำมันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ทางออกอีกยี่สิบห้ากิโลเมตรนะครับสำหรับช่วงนี้ ไปออกที่ปากช่องอะเนาะ
ใช่
นี่ภูเขาทางขวามือนี่คุ้นไหมทุกคน
นี่
เขาพริกบ้านเรานั่นเอง
เขาพริก
เขา
อันนี้ฟาร์มไก่ไงฟาร์มไก่
อ๋อ
ลาดบัวขาวใช่ใช่
ลาดบัวขาวใช่ไหมเออ
ลาดบัวขาวฟาร์ม
แล้วข้างหน้านี้ก็เขายายเที่ยง เห็นกังหันหมุนติ้วติ้วติ้ว
ไหนพ่อขอเที่ยว
นั่นข้างหน้าเราอะครับลูก
รู้ไหมกังหันไงลูก
ตอนน้ำมองไปข้างหน้าเห็นกังหันไหม
ลูกกับ
ซูมซูมต้องมีซูมด้วยเหรอ ว้าว
โอ้ถนน
โอ้มันโล่งแล้วตรงมากนะครับ มันจะโค้งกว้างๆนิดเดียวเอง
เออเห็นถนนลอยฟ้าแล้ว
อ่าเริ่มเห็นถนนลอยฟ้าแล้วจากตรงนี้นะ
อยู่ในนี้อารมณ์เหมือนอยู่ในมอเตอร์เวย์ที่ไปสายตะวันออกอะเนาะ
อื
พอ ที่ไปพัทยามันจะมีอยู่ช่วงที่ใคร
มใกล้เคียง ไม่รู้ว่าจะเปิดใช้จริงปีไหนอะ
อันนี้เรามาขึ้นศาล
ด่านเก็บตังค์จริงก็ยังไม่ทำใช่ไหมล่ะอืมด่านด่านขึ้นด่านลงยังไม่ได้ทำด่านแบบ
อ่าใช่ใช่ด่านก็ยังไม่ทำเลย
นะคะครับ
ยังไม่ทำถาวรนะ
สมบูรณ์
นะคะตอนนี้เราขึ้นฝั่ง
ครับ เราขึ้นแล้วแต่เรายังไม่ลงที่ปากช่อง
นี่เห็นแล้วครับ เห็นจุด take off แล้วครับ
นี่เราอยู่ลงไหนเนี่ย
นะ
ลงแบบ
ใช่
นี่ย้าย
อ้าว
ย้ายเนี่ยมันกำลังจะสูงขึ้นแล้วเนี่ย
ย้ายข้าง ข้างหน้านี่เนี่ย
อ่า
นั่นน่ะคลองไผ่อะนะ
ตอนเนี้ยเราอยู่ เนี่ยเริ่มไต่ระดับสูงละ
นั่นไง
เห็นเป็นสะพานแล้ว
มองไปทางสถานี
เห็นเป็นทางลาดสูงขึ้นไป
จริงเหรอ
ใช่ใช่เราก็จะเห็นบ้านเราจากมุมสูงบ้างแล้วนะครับ
อ่า อ๋อเขาก็ให้ เขาให้วิ่งแต่ฝั่งนี้เขายังไม่ได้ให้วิ่งเลนฝั่งนี้
อ่า
ฝั่งที่เห็นถนนเห็นเขื่อนเยอะๆอ่ะ ไม่ได้วิ่ง
โอ
กว้าง
สูงแล้วนะทว้ดสูงแล้วนะอุ้ยเอ้ยดูดิเราเกือบจะ
เพียงจะดูโทรศัพท์
เนี่ยหนองบัว
พี่เขาถ่ายเอ้ยดูเนี่ยว่าเราอะเกือบจะสูง
มันวัดอะไร
กระโดดถึง
อ๋อ
กังหันเลยนะ
แต่ว่าทำไมน้อง
นี่ตอนเนี้ยก็คือเริ่มเริ่มขึ้น
ไม่ได้
ขึ้นส่วนที่เป็นยกระดับแล้วครับ
นี่นี่ดูดูดีกว่าดู
ก็จะมองเห็นข้างล่างไม่เท่าไหร่แล้วเพราะว่ามันก็จะมีกำแพงกั้นเอาไว้
เพราะน้องเอ๋ยจะนอนใช่ไหม
สูงพอสมควรนะนั่งรถเก๋งมานี่
นอนที่เห็นได้
อยากเล่น
สูงแล
อ้ยู่เกือบระดับสายตาเลย
วหนูตัวดูได้เห็นไหมเห็นแต่ยอดต้นไม้หนู
เห็นเห็น
เออ
ก็ทำกำแพงกันไปดีดี
เห็นไหมสูงเลยเนาะ
สูงมากเลย
โน่นทวดมองเห็นกังหันไหมโน่นกังหันเขาเอเที่ยง
โอ้สูงมาก มองอะไรไม่ค่อยเห็นเลย
เห็นดอก
เรามองไม่เห็นหรอกลูกมันกำแพงมัน
ใช่
อันนี้ดีกว่าไหม
ไหนเห็นอะไรบ้างลูกอันนั้นเขาพริกนู่นนู่นเขาพริกบ้านเราอันนู้นคือคลองไผ่
เอา
นู้น
กวดน้ำก็ถ่ายแล้วลูก
แบบนี้ดีกว่าไหม
เนี่ยฝั่งเนี้ย
นี่ทางสถานี
เนี่ยอันนี้เรือนจำเนี่ย
อ้าวแม่
อะไร
มือแม่บัง โอ
โอ้้บังซะ
ใช่ก็จะเห็นแต่แบบสูง
เราผ่านหน้าบ้านเราสามรอบ
ใช่ครับ นี่รอบที่สามครับ
บายบายของไทย
<laughs> ไปไปคลองไผ่
จะซูมออกหน่อย
เนี่ยครับ จากช่วงนี้นะครับ ก็จะเป็นช่วงที่วิ่งเลาะริมเขื่อนลำตะคอง ซึ่งก็จะได้เห็นวิวบ้างแล้วนะครับ
นี่ ต้น
อ้าว
ฝั่งด้านขวามือเราเห็นน้ำแล้ว
ขวามือเริ่มเห็นแล้วโน่น
อะไรนะ
เห็นน้ำหรือยัง เห็นน้ำหรือยัง
งานอีกแล้วค่ะแม่
อ๋อค่ะ
เห็นน้ำหรือยังครับ เห็นแล้วเนี่ยครับ จะเห็นวิวเขื่อน
ที่หลังไม่ต้องยกมือแล้วนะเอา
อ่ะอ่ะเอาอ่ะ
อย่างนี้นะ
ถึงคลองไผ่ยัง
เอาถ่ายได้แล้วแต่มา
ถึงเลยยาย
นี่ไง
ลีลา
นี่เลยนี่เขื่อนอะไรเนี่ย
จะถ่าย
เห็นเขื่อนยัง เห็นน้ำยังเนี่ยข้างหน้า
นี่นี่ในข้างหน้านี่เห็นไหม
เห็นบ่เห็นบ่ เห็นน้ำบ่
สวยมาก
เออ เขื่อนคลองไผ่ อ่า ช่วงนี้ก็จะเห็นถนนด้านล่างด้วย
งานอีกแล้วค่ะแม่
เอ่อ อยากจะเปลี่ยนเป็นรถยกสูงนะครับ
ใช่
<laughs> พอถึงจุดนี้แล้วอยากจะเปลี่ยนเป็นรถที่แบบ เออ สูงๆหน่อย
อันนี้หยุดหรือยังอ่ะ
เอาจริงๆขาเข้านี่ก็ไม่เห็นเท่าไหร่นะ
ไม่เห็น
อยู่แล้วอยู่แล้วข้างใน
ต้องเป็นขาออก
เพราะว่า
บ้านเรา
พอเปิดช่วงวันไม่เท่ากันนะช่วงนี้ก็เห็นน้ำอีกหน่อยนึง
เปิดช่องวานเอา
แล้วก็ด้านขวาเป็นน้ำ ด้านซ้ายก็จะเป็นถนน
เอ๊ะเห็นไหม
ที่เป็นถนนมิตรภาพเดิมเนาะ
ไหนทางโน้นทางโน้นทางเขื่อน
เออ
นั่งไว้ด้วย
เออจะมาแล้ว
กลัวคนจะจอดถ่ายรูปกันหมด
น่าจะแหละ
อาจจะเป็นได้
เอออาจจะเป็นได้กลัวว่าจะแบบโดนเพราะว่าจะมาคุมก็ไม่ได้อะเนาะ เปิดถ้ามันแบบเปิดแล้วแบบวัดเขตมามันก็ไม่
โลกโลกมืดเลยนะเรียนลืมเลย ก็
ตรงนี้
เรามาทางนี้เรา
ตรงนี้น่าจะใกล้จะลงพื้นล่างแล้วเนาะ
ไกลแล้ว เราจะมาขึ้นทางปากช่องไปนี่
ใกล้จะลงพื้นล่างแล้วเนาะ
อันนี้
นี่นี่นี่เราเห็น เราเห็นรถที่วิ่งสวนออกมาในทางหลักเดิมแล้ว
ยังไง
อ๋อ ตอนนี้ยังวิ่งขนานกันไปอยู่
แหละ มันแหลมมากเลยนะ
ไปถึงไหนเนาะ
เจ็บ
แล้วเหมือน
โอ้ยังน่าจะยังวิ่งอีกไกลอยู่ครับ
เลยตูดเลย นั่งอย่างนี้สิ
เหมือนคางแหลมเหรอ
อ๋อ
สะพานอะไรนะตรงที
อ๋อหน่องจานหนองจานตรงนั้น
อ๋ออ่าสะพานหนองจาน สะพานหนองจาน
มันก็จะสูงสูงต่ำต่ำนะยาย
อีกหนึ่งกิโลเมตร บอกอีกหนึ่งกิโลเมตร
บางช่วงก็ต่ำกว่าเขาโน่นโน่นถนน
น่าจะใกล้ออกแล้วนะครับ
หนึ่งสองสาม
พิซซ่า
หืม
หนึ่งสองสาม
อ้าว
พิซซ่า
หืม มีการบิ้วครับ ข้างหลังมีการบิ้วเล็กน้อยเรื่องของกิน ว่าจะมีเมนูอะไรกันดี
หิวแล้ว
หิวอะไร
หิวแล้วเหรอครับ
ค่ะ
โอเค
หิวพิซซ่า
หิวพิซซ่า
มี
ไม่หิว
มีคนใช้เด็กเป็นเครื่องมือ
ประมาณนั้นครับ รู้สึกถึงพลังงานบางอย่าง
ใช่อยู่เป็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม
<laughs>
ใช้เด็กเป็นเครื่องมือ
หิวพิซซ่า
โอ้ ช่วงนี้รู้สึกดีอ่ะ
น้องเนี่ย
โอเค
อ๋อ นี่ไงใกล้แล้วครับ
อันนี้ไงที่มันต่ำๆลึกๆอ่ะ
เหมือนคนหนูไปก่อนนะ
ใช่ครับอ๋อ ของเราลอดใต้ไปอ่ะ น่าจะรอดไปนะ
ลงได้แหละลงได้
นี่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  ที่เห็น สะพานอยู่ข้างหน้านี่ก็คือถนนมิตรภาพนะครับ เดี๋ยวมาดูขาออกกันว่าเราออกกันตรงไหน อ๋อ มันก็แบ่งฝั่งอันนี้เด่นเห็นปะ เนี่ย ถ้าเข้าเข้าจากทางขวาเนาะ
นี่สถาน
ใช่
อ่า ถ้าเข้าเข้ามาจากทางขวานี่อ่า
อ๋อใช่ใช่ใช่
จุดเดียวกัน จุดเดียวกัน
ห้า
อ่า
เราถูก
แค่ลอดใต้สะพานนะครับ
ใช่เนี่ยเราถูก
เออ
แค่ลอดใต้สะพานนะครับ
นี่เออ
นี
เอ่
เห็นไหมล่
เอาละ
อ
ะเมื่อกี้เลยยายที่เองมา
อันนี้เราก็จะไปต่อแถว
เนี่ยซ้ายมือนี้จะเป็นที่ว่าจะมาเชื่อมกัน
<laughs>
อืม
สวัสดีค่ะคุณนา
นี่ครับ ไปต่อแถวรถเข้ากรุงเทพแล้ว
พุธ พฤหัสนี้ใช่ไหมคะ โอ้ย ออกจากบ้านเรางานดีด้วยนี่
อืม
มีคนได้งาน
เอาละครับก็เป็นอันว่าเราภารกิจวันนี้ลุล่วงนะครับ
เคก็ได้งาน
เย้
<laughs> เราได้
เย้เย้เย้สำเร็จได้ขึ้นแล้ว
แต่
สำเร็จได้ขึ้นแล้ว
แต่แต่ไม่ไปถึง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปถึงขามทะเลสอยอีกที
พิซซ่า หนึ่งสองสาม
เอ
เดี๋ยวให้ร้อย
พิซซ่า
อ
เขาเปิดนะพาขึ้นอีก
อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
พิซซ่าสองสามพิซซ่าตอนนี้คือหิวพิซซ่า
บ๊ายบาย
นั่นนะ
อ๋อ นั่นไง
ตอนนี้
โอเค
เห็นไหม
น้องเมย์ก็หิวพิซซ่า
โอเค อาจัดจัด
คนคนขับรถ
เพราะเมื่อเช้าน้องเมย์กินแค่กล่อง นมกล่องเดียว
โอ
โอ้ ถามคนขับรถไหม
ใครใครกินน้ำนมเก๊ก
คนขับรถยังไม่บ่นหิวสักคำเลยข้างหลังนี่ยิ้วจังเลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วกันเนาะ
บ๊ายบาย
แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กับพวกเรานะครับ บ๊ายบาย